นี่ครับมาแล้วขวานยักษ์ใหม่ที่มาเป็นเคียวเลยรอบนี้อ่ะ ดูท่าควงเขาซะก่อน กระชากมา <laughs> อย่างเปรี้ยว ผมเจอแล้ว ฮัลโหล เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย นี่เลย มาเป็นธีมสีม่วงเลยนะครับ จะเป็น skin เคียวเลยอันเนี้ย แต่ว่ามันจะเป็นของตัวขวานยักษ์นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขามาเป็นเคียวเลยนะ แล้วดูรูปลักษณ์เขา โอ้โห นี่อะถ้าเรามาถือ เป็นไง ใครเคยเล่นเกมอื่นมาแล้วคุ้นๆบ้างหรือเปล่าอะผมว่าสวยมากเลยนะสีแบบนี้ รูปลักษณ์เริ่มต้นครับ ก็จะเป็นเคียวแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีออร่าไอ้ตรงหัวมันเนี่ยจะเป็นเหมือนอีกาใช่ไหม จะมีเหมือนโครงกระดูกด้วย เป็นกระดูกซี่โครงใช่หรือเปล่า แต่ผมว่าออร่าเนี่ยสวยมากเลยนะ skin นี้ก็ตรงปกนะครับ เหมือนกับใน patch note เลย ตอนแรกผมกลัวว่าเอฟเฟกต์เนี่ยจะมาไม่ครบนะครับ มาในส่วนของแอนิเมชันครับ นี่ โหควงงี้เลยเหรอ อุ้ย มีกระชากมาด้วย มาดูเอฟเฟกต์ช้าๆกันอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าท่าควงเท่มากนะครับ ออร่าก็คือผมชอบมาก skin ที่มันออร่าแบบนี้ แล้วก็มาเป็นสีม่วงกับสีเทาๆเงินๆด้วยนะ ดูท่าควงเหมือนแบบเบาๆ ที่สุดท้ายเนี่ยก็มีกระชากด้วยนะครับ บอกเลยว่าเอฟเฟกต์นี้เนี่ยเสียงเท่มากนะ นี่ คือแบบเท่นะ skin มีดมันต้องแบบนี้ใช่ปะต้องควงเยอะๆ ช่วงนี้เนี่ย skin มีดไหนที่สวยๆแล้วแบบควงน้อยๆนี่มันไม่ใช่แล้ว มันต้องควงยับๆแบบนี้ นี่ไง เหมือนทีที่สี่เนี่ยจะเฉาะด้วยนะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบ หนึ่ง สอง สาม อ๋อนี่อ่ะทีที่สี่ แต่ไม่ได้กระชากใช่ไหม แต่ตอนแรกเนี่ยเหมือนสังเกตว่ามันจะมีกระชากมาด้วยนะ มาดูในส่วนของเอฟเฟกต์ต่อมาก็คือเอฟเฟกต์การชักดาบ หรือว่าเวลาที่เราควงแล้วก็สับปืนนั่นเองอะ เกะกะไหม ทุกคนว่าเกะกะไหม แต่ผมว่ามันก็ควงโอเคอยู่นะ มันก็ไม่บังหน้าจอนะ เพราะว่าเคียวมันก็ไม่ได้หนามากเหมือนขวานนะ นี่ครับ ในส่วนของคิวปิดในรอบนี้ก็จะมาเป็นสีม่วงเลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นออร่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนแสงเคียวใช่ไหม เป็นออกแบบมาให้มันเหมือนเป็นเคียวเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์โจมตี ก็จะเป็นสีม่วงทั้งหมดเลยนะ อันนี้เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าก็จะเป็นในส่วนของแค่สีม่วงเท่านั้นนะ ในส่วนของรางวัลอื่นๆที่เราจะได้ก็จะมีในส่วนของตัว เอ็ม เจ็ดร้อย นะครับ อ่า เป็น skin ลาวา ใครใส่ snipe ผมว่าสวยนะ เพราะว่าทุกครั้งเลยเนี่ยที่มี skin ลาวาผมว่ามันโอเคนะ มีเอฟเฟกต์ให้เราอัพด้วยนะครับ ก็จะเป็น kill feed เป็นเหมือน skin ลาวาปกติเลยนั่นเองอะถ้าเป็นตัวพวก skin ลาวาผมว่ามันโอเคอยู่แล้วนะครับ คือสีมันสวยอยู่แล้วแหละ สีเป็นลาวากับสีดำ แล้วก็นี่อ่ะ skin ซองยาวของเรานั่นเอง เป็นปืนที่ผมเล่นด้วย แล้วก็ผมยังไม่ค่อยมี skin เลยนะครับ เหมือนเดิมเลย ซองยาวเนี่ยยังไม่มีนะ skin ลาวาอันนี้ก็จะเป็นอันใหม่ที่เข้ามาเลย สวยนะ ผมชอบสีมันอย่างเดียวนี่แหละ สีมันโอเคอยู่ไม่แย่มากนะ แล้วก็ในส่วนอื่นนี่เลยเครื่องประดับเป็นยมทูตสีแดง จะเหมือนของตัว เอ เค นะครับ เอ เค เนี่ยก็จะเป็นสีมิ้นมิ้น อันนี้น่ารักดีนะผมว่า และพวกลายพรางก็จะมาเป็นฟุ้งฟิ้งเลย คือ skin ปืนนี่มาได้เท่ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวลายพรางเนี่ยหลุดมาเลยนะฮะ อัตราการออกเนี่ย ในส่วนของ skin ultra จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ได้น้อยมาก แล้วก็ Legendary เนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ rare ก็คือ สิบเก้าจุดเก้า นั่นเองฮะ ทุกคนครับ คือผมมีเรื่องจะสารภาพ ทุกคนเห็นไอ้ติ๊กถูกที่ผมได้มาแล้วใช่ไหม บางคนก็สงสัยว่า เอ้า ทำไมพี่ได้แล้ว ใช่ครับ ผมได้ทำการสุ่มไปแล้ว สามพัน ทอง แล้วก็ไฟล์คลิปเนี่ยเสีย สุ่มจนเหลือแค่เจ็ดทองเท่านั้นเองอะ สุ่มไปจะหมดแล้วนะ และใช้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ สามพัน ทอง แต่ว่ามันยังไม่ออก ในทีแรกเนี่ย คือผมได้เจ้าสอง skin นี้เลย กล่องแรกมาถึงได้เลย ผมแบบโอ้โห แล้วไม่แบบอัดคลิปไปแล้ว แต่ว่าไฟล์มันเสียไงฮะ เนี่ยผมไปจัดเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน ทอง เพราะว่าผมเสียไป สามพัน แล้วผมคิดว่า rate ประมาณนี้มันน่าจะออกนะ ถ้าไม่ออกนี่คือน่าจะเกลือรอบนี้ผมบอกเลย เนี่ยเราก็จะได้เป็นตัวไอ้เจ้าตัวบัตรนี้มาด้วย เพราะว่าถ้าเราเติมถึงเนี่ยมันก็จะได้มาสุ่มฟรี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว กดผิด มา อุ้ยผมเผลอกดข้าม มันเร็วไป ไปฮะ ได้อีกสี่ครั้งอ่ะ ผมได้แค่สี่ครั้งเท่านั้นนะฮะ อุ้ย มาเลย คือแบบสุ่มไปเยอะแล้วไง แล้วอีกสองทีเท่ากับว่ารอบนี้เนี่ย ผมใช้ไปทั้งหมด สามพันห้าร้อย ทอง อ่ะ ประมาณนี้ จะอยู่ที่เรทปกติเลยนะครับ แสดงว่าเกมนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้แบบสุ่มและเกลือจัดๆขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีเรทปกติด้วย ผมคิดว่านะ นั่นแหละครับ ถึงผมจะพูดไปอย่างนั้นก็เถอะ ใครสุ่มได้เท่าไหร่กันบ้างครับ ไอ้รอบมังกรเนี่ย ผมจำได้เลย เจ้าตัวขวานน้ำแข็งเนี่ยครับ ผมโดนไปโคตรเยอะเลยครับ ประมาณ หกพันห้าร้อย ทอง คือมันเวอร์มากนะ สำหรับ skin มีด แค่ skin ระดับ ultra เท่านั้นเอง มาครับ ผมขอเข้ามาลองกันเลยนะว่ามันจะสวยขนาดไหน นี่ ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยเท่นะ คือตอนแรกไม่ค่อยชอบ แต่ตอนนี้รู้สึกชอบแล้วนะ นี่ไอ้ท่าควง ท่าชักดาบ หรือว่าสับปืนนั่นเองอะ เนี่ยผมว่ามันแบบ โอ้โห ดูดิ มา ผมจะควงให้ดู สไลด์แบบนี้ นี่ นี่ขนาดผมกดช้าๆนะ ถ้ากดเร็วๆนี่มันจะควงยับๆเลยนะครับ มันควงแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์สีม่วงมาด้วย เนี่ยผมว่ามันเท่ดีนะ แล้วดูนะฮะ โอ้โห เอฟเฟกต์มาครบเลย ไม่มีตัดออกนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงปะ เป็นเสียงเหมือนวิญญาณอะไรสักอย่างนะ ไหนขอดูเอฟเฟกต์การฟันหน่อยสิ ไอตัวนี้ก็เลย
Hit.
นี่ kill feed รอบนี้เนี่ยเออคือผมหา kill feed เจอแล้วนะทุกคนมันอยู่ข้างบนเลยเว้ยตอนแรกอ่ะผมตั้งไว้ตรงมุมซ้ายมีคนบอกว่าพี่ครับไปลองดูมุมซ้ายนะเพราะว่าพี่เคยตั้งมุมนั้นที่ไหนได้ของผมไม่อยู่ข้างบนเลย kill feed เนี่ยนี่เวลาผมสุ่ม skin มีดผมชอบดูเอฟเฟกต์พวกนี้นะฟันแล้วก็ มันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรท่าเก็บดาบปะ เนี่ยทีที่สี่มันจะมีกระชากมาด้วยนะฮะนี่ครับซองยาวลาวา คือคุ้มผมบอกเลยปกติเนี่ย skin รองผมจะไม่ค่อยสนใจนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นปืนที่ผมเล่นด้วยแล้วก็เอฟเฟกต์สวยมันเท่นะ มันเท่แต่เอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะผมไม่ได้อัพมาด้วยนะครับรอบนี้เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะอัพแน่นอนเพราะว่ามันเป็นซองยาวด้วยแต่สีมันสวยไง skin ลาวามันสวยทุกกระบอกอยู่แล้วนะครับคือมันเป็นอะไรที่โอเคอ่ะไม่ได้ skin แย่เลย นี่ครับในส่วนของ เอ็ม เจ็ดร้อย แต่ว่าผมมี skin แล้วนะ เอ็ม เจ็ดร้อย อ่ะแต่มันมีลาวาด้วยก็โอเคอ่ะคือรอบนี้คุ้มผมบอกเลยเพราะว่ามันจะได้ skin ลาวาสองกระบอกเลยก็เป็นตัว เอ็ม เจ็ดร้อย แล้วก็ไอ้ซองยาว scope เนี่ยสีเปลี่ยนด้วยเห็นปะ มันก็จะเป็น scope ลาวาไปด้วยนะ หลังจากที่ดวงดีมารอบก่อนครับรอบนี้ก็ยังถือว่าใจชื้นอยู่ไม่ได้เกลือมากจนเกินไปนะครับเอาละครับแล้วถ้าหากว่าใครสนใจ skin เคียวแบบนี้นะครับมองหาร้านเติมเกม Project Bloodstrike ราคาถูกผมก็ต้องขอแนะนำนี่เลยครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกงไม่โยน ไม่คามุย และที่สำคัญเลยนะครับจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจเติมเกมทักที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือแอด Line Junebiko ช็อปได้เลยครับ
มาแล้วครับที่เดิมของเราเหมือนจะมีคนลงกับเราด้วยนะตอนนี้ โอ้โหเดี๋ยวนะ สวยสกา
Enemy spotted. Reloading.
มีอีกนะเนี่ย
Enemy spotted.
เฮ้ย
Enemy spotted.
เรียบร้อย สามคนเลย
You good run, team.
เดี๋ยว ชุบสองตัว
Reloading.
เหมือนได้ยินฝั่งนี้ลองหน่อย <laughs> เฮ้ยสวยนะ ประเดิมก่อนเลยเอ้ย
Enemy spotted.
นี่ไงผมว่าสกาเนี่ยต้นเกมมันดีมากนะ มีเสียงด้านล่างด้วยมา สามคนเลยฮะ เกิดใหม่
Enemy spotted.
เรียบร้อย เหมือนมี เนี่ยเกิดใหม่อีกแล้วเดี๋ยวนะผมเปลี่ยน skin ก่อน
Double kill.
หมดหรือยัง โอเค ผมว่ามันควงมันมากเลยตัวเคียวอันเนี้ย ปกติตอนแรกเนี่ยผมก็กลัวว่ามันจะเกะกะนะครับ เหมือนจะมีด้านล่างเราด้วย ไป เฮ้ย
Spotted.
เฮ้ย
Kill.
เออ ยังได้อยู่ เนี่ย
Enemy spotted.
นี่ไง โหยิงโคตรมันเลย เห็นปะ เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้นิดนึงนะ ปืนผมค่อนข้างใกล้เลย
Spotted.
อืม ยิงเรียกไปก่อน อุ้ย มีด้านบนด้วย หัวปะ เฮ้ย ซ้ายมือ สวย มาแล้วซ้ำเลย โหอย่างเยอะเลยเนี่ย ข้างบนหัว อุ้ย สวย หมดยัง มา ผมซ้ำก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนเกิดใหม่เยอะนะครับ เมื่อกี้ ด้านหลัง
Spotted.
นี่ไง คือแบบควงอย่างมันบุกเลย มีไอตัวบนหัวเราด้วยนะ ผมว่าชั้นนี้ ไป
Spotted.
นี่ ซ้ำเลย เฮ้ย
Spotted.
โอ้โห โอ้โห แม่งควงโคตรมันเลยทุกคน โอ้โห ถ้าใครที่หาสกินมีดควงมันๆผมบอกเลย อันนี้แจ่ม
Spotted.
สวย
Spotted.
หนึ่ง โอ้โห ผมเกือบแห้งติดเล่นไปหน่อย เกือบร่วงนะเมื่อกี้ มา ยู วี นะครับ เนี่ย
Spotted.
นัดหนึ่ง เออ โห มันเล่นมันจัดเลยนะทุกคน ไอตัวขวานใหม่เนี่ย เหมือนจะมีฝั่งนี้ด้วย มา ข้างหน้าหมดเลยนะครับ ไป ต้องรีบไปนะครับ โล่งมาก ได้ยินปะ
Enemy spotted.
ข้างใน เออ ซ้ำเลย เฮ้ย นี่ไง โอ้ สองปืนนี้คือเล่นอย่างมัน ผมไม่ได้เล่น เอ็ม เจ็ดร้อย ด้วยนะตอนเนี้ย อยากเอามายิงใกล้ๆมากกว่า หมดหรือยังตรงนี้ นี่ตัวท้ายครับ <laughs> เขาโดนไฟเผาแล้ว เรียบร้อย จบเลย เขาตัวท้ายเลยนะตัวนี้ โอเคครับทุกคนก็ skin นี้เล่นมันจัด ผมบอกเลย ไอตัวขวานอันใหม่นี้นะผมน่าจะได้ใช้ตอนแรกเนี่ย ผมก็ กลัวว่ามันจะเกะกะไง พวก skin ขวานยักษ์เนี่ย อันนี้น่ากลัวเพราะว่าเวลาสุ่มมาเนี่ยกลัวว่าจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ผมว่าอันนี้เนี่ยเอฟเฟกต์โอเคนะ เอฟเฟกต์มันไม่ได้เกะกะ แล้วก็ควงมันดีอะเล่นลูกซองหรือว่าปืนอื่นๆก็โอเคนะครับโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย